เอาละครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Exblaze นะครับวันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูเขาคนนี้แล้วนะฮะห้วงสุญญตาสีม่วงนะครับหรือว่าโกโจซาโตรุร่างมุราสกินั่นเองนะครับก็เป็นตัวละครใหม่ล่าสุดของเซิร์ฟ Global เรานั่นเองนะครับตัวละครนี้มีความสามารถอะไรบ้างแล้วต้องจัดทีมยังไงต้องใช้ memory อะไรลำดับการใช้สกิลเป็นไงนะครับวันนี้เราไปดูให้ครบกันเลยนะฮะเริ่มจากอย่างแรกที่สุดนะครับผมตัวละครนี้นะครับเป็นสีเขียวนะครับซึ่งสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่เรียกได้ว่าขาดแคลนพอสมควรเลยนะครับในจุดนี้นะฮะเพราะตัวสีเขียวที่เก่งที่สุดก่อนที่โกโจร่างนี้จะมานะครับก็คืออิตาโดริยูจินะครับ ก็ถามว่ายูจิจุดนี้ใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้นะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเทียบกับโกโจซาโตรุตัวนี้ก็นั่นแหละคนละเรื่องกันเลยนะครับโกโจตัวนี้ก็จะมีประโยชน์ในการที่เราจะเอาไปเคลียร์ด่านหอคอยนั่นเองนะครับโดยเฉพาะบางด่านที่มันต้องการตัวที่เป็นสีเขียวเนี่ยเพื่อเอาไปชนะธาตุเนี่ยนะครับทุกคน โกโจซาโตรุตัวนี้ทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีมากๆนะครับทุกคนโอเคแน่นอนว่าประเภทนี้เขาเขียนว่าเป็นตัว debuff นะครับทุกคนเพราะว่าอะไรมันถึงเป็นตัว debuff นะฮะมาดูกันนะครับเริ่มจาก stat ก่อนเลยนะครับตรงนี้ผมอยู่ที่เกรด9นะครับทุกคนก็อัพไปพอสมควรเท่าที่อัพได้นะครับทุกคนยังไม่เต็มหรอกนะฮะเกรด9ส่วนเวลอยู่ที่86นะครับก็เลือดเนี่ย 15,000 ก็ไม่เลวเลยนะครับแต่กายภาพคุณใสนี่เท่ากันเหมือนเดิมเลยนะฮะต่างกันนิดเดียวนะครับแต่ตัวละครนี้นะครับทุกคนผมต้องเตือนก่อนว่าเกรดไม้ตายสูงสุดเนี่ยมันอยู่ที่ 1168 นะครับซึ่งเยอะกว่าโกโจสีฟ้านิดนึงนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมตัวนี้มันเก็บได้ช้ากว่านะฮะโกโจมันสีฟ้ามันใช้แค่973เองนะครับทุกคนก็เยอะก็จริง 1168 เนี่ยนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะถึงขั้นยูตะนะฮะก็เก็บได้ไวกว่าอยู่ดีนะครับแต่ว่าตัวละครนี้จะเป็นตัวที่เราไม่ค่อยอยากรีบใช้ ulti สักเท่าไหร่หรอกนะครับทุกคนโอเคเราเริ่มไปดูสกิลกันก่อนนะฮะ สกิลแรกเนี่ยนะครับทุกคนจะเป็นสกิลแบบต่อยธรรมดานะครับตีเป็นกายภาพนะฮะอันนี้อัตราคีของอันนี้สูงมากๆนะครับทุกคนต่อยแทบจะคีตลอดเลยนะครับซึ่งโกโจเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ประกายทมินได้ด้วยนะครับทุกคนประกายทมินก็คือคีขั้นเหนือกว่านั่นเองนะฮะโดยในจุดนี้ถ้าออกประกายทมินก็คือแรงมากเลยนะครับทุกคนก็อันนี้เป็นสกิลที่ถ้าถามว่านอกเหนือจาก ulti เนี่ยนะครับสกิลนี้ผมว่าดูแรงสุดแล้วนะครับเนื่องจากที่มันคีได้ง่ายๆเลยเนี่ยแหละนะฮะโอเคและส่วนสกิลที่2ก็จะเป็นสกิลหากินเลยนะครับสกิลนี้เรียกได้ว่าต้องใช้ก่อน ulti เสมอนะครับทุกคนสำคัญมากๆนะฮะนั่นก็คือสกิลที่มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน debuff นะครับโดน damage แรงขึ้นที่สูงสุดเวล10เนี่ยอยู่ที่ 30% นะครับที่เลเวล6ของผมเนี่ยอยู่ที่ 27% นะฮะทุกคนแต่ว่าจะทำให้ศัตรูตีแรงด้วยนะครับไอ้บรรทัดเนี้ยนะครับอันนี้คือศัตรูจะตีแรงขึ้น 10% นะครับทุกคนก็ต้องระวังกันนิดนึงนะฮะส่วนสุดท้ายก็คือจะเพิ่ม damage ให้เราเพียวๆเลย 63% นะครับก็เป็นตัวเลขที่สูงอยู่นะครับอันนี้ก็ยังไงก็เป็นสกิลที่ดีอยู่ดีนะครับทุกคนส่วนสกิลที่3เนี่ยมันจะแตกต่างจากสกิลแรกยังไงนะครับก็แน่นอนว่าสกิลนี้จะเด่นเรื่องที่ว่ามันมีความเสียหายเบรกนะครับทุกคนยิ่งไอความเสียหายเบรกยิ่งเยอะเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เรายิ่งทำให้โล่ศัตรูแตกได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งการที่ทำให้โล่ศัตรูแตกยังไงก็ดีอยู่แล้วนะครับทุกคนดังนั้นสกิลนี้ก็เป็นสกิลที่ดีมากๆถามว่าเรื่อง damage เนี่ยเทียบกับสกิล1ได้ไหมเนี่ยไม่ได้หรอกนะครับทุกคนสกิล1ออกแรงกว่าหน่อยนะฮะแต่ว่าตรงสกิลเนี้ยมันจะเป็นพลังสายเวทนะครับทุกคนก็เลือกใช้สกิลนี้ต่อเมื่อเวลาที่เราต้องการที่จะเบรกศัตรูนะครับทุกคนส่วนสกิล1เนี่ยถ้าเราอยากได้ damage เยอะๆก็ใช้สกิล1ไปนะครับสกิลนี้สำหรับกรณีที่อยากเบรกศัตรูเร็วๆเท่านั้นแหละนะครับทุกคนแถมมันมีติด debuff ด้วยนะครับทุกคนก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยนะฮะตีเบาลงด้วยนะครับ 13% อันนี้ที่เลเวล7นะฮะทุกคนโอเคไปดูที่ ulti กันเลยนะครับนี่ก็คือสุดยอด ulti ที่แรงที่สุด ulti หนึ่งเลยของเกมนี้นะครับผมอัพไปที่ขั้น8แล้วนะฮะทุกคนก็แน่นอนว่าในจุดนี้ damage อยู่ที่ 1,777 นะครับถ้าอัพเต็มเวล10เลยเนี่ยก็จะได้ 1,999% เท่ากับ ulti เวล10ของยูตะเลยนะครับทุกคนแต่ข้อดีของสกิลนี้คือมันจะมีเรื่องของลดเกจไม้ตายศัตรูใต้หลอดเลือดบอสนะครับทุกคนลดไป2จุดนะฮะอันนี้ก็ดีเหมือนกันทำให้ศัตรูออก ulti ช้านะฮะแต่ว่าข้อเสียนะครับของ ulti นี้ก็คือเมื่อใช้เสร็จปุ๊บโกโจโดดไปเลยนะครับหนีไปเลยนะฮะ ต่างจากโกโจสีฟ้าตัวแรกที่เรามีนะครับที่ว่ามันต้องยังไงมันก็ต้องอยู่ครบ7 turn เดี๋ยว ulti อีกรอบได้แต่ตัวนี้นะครับใช้ ulti ปุ๊บไปเลยนะฮะคือข้อเสียใหญ่สุดเลยนะครับทุกคนแลกมากับความรุนแรงของ ulti แหละนะครับทุกคนก็จะเลือกใช้ ulti เนี่ยก็ต้องกะจังหวะให้ดีแล้วมั่นใจแน่ๆแล้วว่าเราจะจัดการศัตรูได้นะครับหรือไม่ก็พร้อมที่จะมีตัวสำรองเข้ามาเปลี่ยนแต่ตัวนี้ผมว่าปิดบอสได้ส่วนใหญ่เลยทุกคน damage ulti มันแรงมากๆนะฮะโอเคมาถึงเรื่องของ auto นะครับเหมือนเดิมอยู่7 turn นะครับ auto แรกแล้วก็คุณใส่ไร้ขีดจำกัดล่างก็คือมอบป้องกันการโจมตีส่วนใหญ่นะฮะโอเคไปดูที่ลำดับการอัพสกิลกันบ้างนะครับทุกคนก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเราเนี่ยต้องอัพ ulti ให้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่า ulti เนี่ยเป็นของหากินของโกโจตัวนี้เลยนะฮะต่อมาเนี่ยผมมองว่าเป็นสกิล2นะครับสกิล2เนี่ยยังไงก็มีประโยชน์นะครับทุกคนยังไงเราก็ต้องใช้ก่อน ulti บอสอยู่แล้วนะครับทุกคนหรือว่าจะใช้สลับกับท่า1ท่า3ก็ได้นะครับทุกคนส่วนผมมองว่าสกิล3กับสกิล1เนี่ยลำดับความสำคัญเท่ากันเลยนะฮะขึ้นอยู่กับว่าเราเล็งจุดไหนของโกโจมากกว่านะครับถ้าจะเอาไปล้มบอสและเน้นว่าจะเบรกศัตรูเนี่ยอันนี้ก็ดีกว่านะครับทุกคนแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสกิลแรกเนี่ยเป็นสกิลที่ตีแรงกว่านะครับทุกคนดังนั้นผมมองว่า1กับ3เนี่ยเท่ากันเลยนะฮะโอเคเรียงกันอีกทีนะครับก็ ulti อันดับ1นะครับสกิล2อันดับ2แล้วก็สกิล1กับสกิล3เนี่ยผมให้เท่ากันนะครับทุกคนก็โกโจเนี่ยนะครับผมลืมบอกไปอย่างหนึ่ง ulti เนี่ยเป็น damage แบบสายเวทนะครับทุกคนก็เรื่องของ memory เนี่ยนะครับ memory เนี่ยมันจะมีการเพิ่ม damage อยู่2แบบใช่ไหมทุกคนจะมีการเพิ่มแบบสายเวทแล้วก็เพิ่มกับ damage ตรงๆอะไรเงี้ยกายภาพเราไม่นับอยู่แล้วนะฮะเพราะว่า ulti เรามันเป็นคุณไสยนะครับดังนั้นเนี่ย Memory ที่ดีที่สุดก็คือ Memory ที่เพิ่ม stat คุณไสยโดยตรงเลยนะครับทุกคนมันจะดีกว่าการเพิ่ม damage เฉยๆแน่นอนนะฮะเพิ่ม damage เฉยๆเนี่ยมันจะตัวคูณมันจะคูณไปแล้วมันจะไม่ได้เยอะเท่ากับการที่เพิ่มคุณไสยเฉยๆนะครับทุกคนดังนั้นแน่นอนว่าอันที่ดีที่สุดก็เหมือนเคยนะครับทุกคนอันนี้ตรงรูปเขาที่สุดแล้วด้วยนะฮะเหนือกฎเกณฑ์ก็แน่นอนนะครับว่าการที่เพิ่มคุณไสยถึง 85% เนี่ยอันนี้ของผมปลด3นะครับทุกคนมาถ้าไม่ปลดเลยน่าจะอยู่ที่ 80% ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็อันนี้มีเพิ่มความเร็วฟื้นเกจ ulti ด้วยนะครับตามขึ้น wave ใหม่นะฮะยังไงก็ดีนะครับอันนี้ไม่ต้องสืบเลยว่าคืออันดับ1สำหรับโกโจตัวนี้แน่นอนนะครับทุกคนส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโจโกะนะครับอันนี้ดีมากๆนะครับทุกคนแถมเป็นอัน free to play ด้วยนะครับโดยต่อมาโอเคถ้ายังไม่ผ่านโจโกะจริงๆนะครับและไม่มีเหนือกฎเกณฑ์เนี่ยผมก็จะมี option ให้นะครับ option SR ที่ดีๆเนี่ยจริงๆก็มีหลายอันนะครับทุกคนอย่างเช่นอันนี้นะฮะสันดานคำสาปเนี่ยอันนี้ดีมากนะครับทุกคนเพิ่มคุณไสย 60% เลยเต็มๆนะครับทุกคนนี่ครับอันที่คล้ายๆกันอีกอันนึงก็คือสุดเขตทิวทัศน์นั่นเองนะครับก็อันนี้เพิ่มคุณไสย 60% เหมือนกันนะครับทุกคนก็มีอันไหนก็เอามาใช้ได้นะครับทุกคนโอเคแต่ถ้าถามว่าไม่มี option เรื่องเพิ่มคุณไสยตรงๆเลยเนี่ยจะแบบใช้แบบเพิ่ม damage ตรงๆเนี่ยก็ได้นะครับทุกคนไอ้เพิ่ม damage เนี่ยมันจะไม่ดีเท่าเพิ่มคุณไสยโดยตรงก็จริงนะครับทุกคนแต่ว่าก็ใช้เป็นตัวเลือกได้นะครับในกรณีที่เราไม่มีเลยจริงๆนะฮะก็จะมีอัน free to play ของโกโจอันนี้ก็ใช้ได้นะครับทุกคนที่เพิ่มถึง 65% เลยเพียวๆนะฮะอันนี้ก็ได้นะครับช่วงเวลาของผู้ใหญ่เนี่ยเพิ่ม 70% เลยส่วนเรื่องของ memory ที่มาคู่กับตู้โกโจเนี่ยนะครับหลายคนสงสัยว่ามันใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับทุกคนมันจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้จริงๆจังๆหรือเปล่านะฮะก็แน่นอนว่าอันนี้ยังไงมันก็ออกแบบมาให้โกโจร่างมุราสกิอยู่แล้วนะครับชัดเจนที่สุดเลยนะฮะพอเพิ่ม HP คุณใส่ด้วยก็การที่ล่อให้มอนมาตีเนี่ย2 turn ก็ถือว่าช่วย save damage เพื่อนได้เยอะเลยนะครับ ส่วน skill ที่อันนี้นะครับหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่ามันทำงานยังไงนะฮะก็เอาง่ายๆเลยคือเมื่อเกจ ulti เราเต็มเนี่ยนะครับทุกคนสมมุติว่าเกจเราเต็มใน turn ที่5ใช่ไหมทุกคนเราจะได้บวก damage 100% นะครับทุกคนมันเก็บ stack ตามจำนวน turn ที่ตัวละครเราอยู่ในสนามนะครับเป็นตัวเลขที่สูงใช่นะครับทุกคนแต่ว่าการเพิ่ม damage โดยตรงเนี่ยคือมันต้องปลด1ขั้นด้วยนะครับทุกคนถึงจะได้อันนี้เนาะนะฮะดังนั้นก็เป็นอันที่ไม่ต้องซีเรียสหาก็ได้นะครับทุกคนไม่ได้มีความจำเป็นอะไรขนาดนั้นนะฮะมาสรุปกันนะครับเรื่องของ option ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับทุกอย่างเลยเนี่ยก็คือเหนือกฎเกณฑ์นะฮะเหนือกฎเกณฑ์นี่ก็ไงก็เป็น option ที่ดีที่สุดสำหรับพวกตัวละครที่ใช้ damage เป็นสายเวทอยู่แล้วนะครับส่วนถ้าไม่มีเลยจริงๆนะครับ option free to play ที่ดีที่สุดก็เหมือนเคยนะครับอันนี้คือ memory ที่ ดีที่สุดแล้วของ free to play นะครับทุกคนก็ถ้าไม่มีตัวไหนเลยจริงๆก็ไปเอาอันนี้มาใช้ได้นะครับทุกคนเรื่องคลิปสอนผ่านของผมก็ลงไปแล้วนะครับใครที่ยังติดด่านนี้กันอยู่นะครับก็ลองไปย้อนดูคลิปที่ผมลงไว้ได้นะฮะมีให้คำแนะนำเกี่ยวกับแนวทางการผ่านโจโกะไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุก3ระดับครบ3ดาวเลยนะฮะโอเค ก็เรื่องของ memory ก็ประมาณนี้ครับ ไปต่อกันที่ส่วนต่อไปกันเลยก็คือเป็นเรื่องของทีมนะครับทุกคน โดยทีมปัจจุบันเนี่ยนะครับทุกคนหน้าตามันก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ หลายๆตัวเนี่ยมันก็จะวนๆกันอยู่แค่นี้นะครับทุกคนเราจะเห็นว่าส่วนใหญ่ตัว sup มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับทุกคนอาจารย์ใหญ่ยูกิไคโตะอินุมากิเนี่ยนะครับทุกคนก็แน่นอนว่าทีมนี้ก็เป็นทีมที่จะ buff damage ulti ของโกโจให้ได้แรงที่สุดนะครับทุกคนแต่ว่าก็ไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดเสมอไปนะครับทุกคนโดยผมว่าในรูปแบบทีมนี้นะครับจะเหมาะกับการที่เราเอาไปเคลียร์ด่านบอสที่เป็นบอสตัวเดียว wave เดียวจบนะครับทุกคนแล้วเราอยากรีบใช้ ulti ให้จบเร็วๆอย่างเช่นด่านโจโกะเนี่ยแน่นอนว่าทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับทุกคนรูปแบบแรกเนี่ยแน่นอนว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยเป็นตัว key หลักเลยนะครับยูกิไคโตะก็สำคัญมากๆนะครับอินุมากิเนี่ยเปลี่ยนเป็นใครก็ได้นะครับทุกคนตัว buff ของเรานะฮะ ก็แน่นอนว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยถ้าไม่มีนะครับทุกคนเหมือนเคยก็เล่นเป็นนานามิโมโมะนะครับถ้าใครมีโมโมะตัวใหม่ตัว SSR ตัวใหม่นั้นก็เอามาใช้ได้เหมือนกันตัวนั้นก็เก่งมากๆนะครับยูกิไคโตะเนี่ยค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามีการ buff damage คุณใสเนี่ยนะฮะทำให้ ulti หรือว่าทำให้ skill 3ของโกโจได้แรงขึ้นมากๆนะฮะอินุมากินี่ใครแทนก็ได้ทุกคนจุดนี้นะฮะตัว sup ตัวไหนเอามาแทนก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับถ้าสมมติว่าไม่ได้จะรีบเก็บ ulti หรือว่าไม่ได้จะต้อง stun บอสหรืออะไรเงี้ยนะครับทุกคน โอเคแล้วตัวสำรองเนี่ยก็ใส่เป็นตัว damage เสริมอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับทุกคนคือประเด็นคือต่อให้สำรองเนี่ยเราก็ใส่โกโจซ้ำไม่ได้นะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยก็คงจะต้องเป็นยูตะหรือตัว damage โนบาระยูจิอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนอันนี้ก็คือรูปแบบทีมที่1นะครับทุกคนส่วนรูปแบบที่ผมมองว่าดีมากๆนะครับสำหรับโกโจกับเป็นด่าน wave ทั้งหลายแล้วเราต้องเคลียร์รีบเคลียร์มอนเนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้ turn ของโกโจหมดไปซะก่อนเนี่ยคือทีมที่มีตัว damage มาช่วยเสริมนะครับทุกคนซึ่งในกรณีนี้ผมเลือกเป็นเกโทนะครับก็เกโทเป็นตัวเสริม damage ที่ดีมากๆนะครับทุกคนเพราะว่า skill 2ของเกโทเนี่ยนะครับมีเรื่องของการที่ทำให้ damage สายเวทมันแรงขึ้นอีกนะครับมีเพิ่ม damage คุณไสยเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวเสริมที่ดีมากๆนะครับยิ่งตอน ulti ปิดนี่ก็คือรุนแรงมากๆจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเกโทเลยจริงๆนะครับสำหรับใครที่มียูตะเนี่ยก็ใส่ยูตะมาแทนได้นะครับยูตะก็ช่วยทำ damage ได้ดีเหมือนกันเลยนะฮะหรือว่าจะเป็นใครก็ได้นะครับเป็นตัว damage ที่เรามีเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโนบาระยูจิใครก็ตามนะครับนานามิก็ได้นะฮะก็ตัวเลือก2แบบนี้นะครับทุกคนผมเอ็นเอียงไปทางแบบที่2ก็คือแบบนี้มากกว่านะครับทุกคนที่เราจะมีเรื่องของ option ในการตัวที่มาช่วยทำ damage ให้โกโจเนี่ยนะครับ option นี้จะดูสมเหตุสมผลกับ fight ยาวๆมากกว่าหรือเกมที่มี3 wave นะครับทุกคนก็เรื่องของทีมประมาณนี้นะครับทุกคนได้เวลาที่เราจะเอาโกโจซาโตรุร่างมุราสกิไปทดลองใช้กันแล้วนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องของลำดับการใช้ skill ด้วยนะฮะโดยผมจะ showcase ทั้ง2ทีมที่ผมคิดว่าดีนะครับทุกคนเริ่มจากทีมแบบแรกก่อนนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปว่าทีมแบบแรกเนี่ยนะครับเหมาะกับ fight เดี่ยวๆกับบอสนะครับดังนั้น fight ที่ผมจะไปใช้สู้นะครับนั่นก็คงหนีไม่พ้นโจโกะนั่นเองนะครับทุกคนก็ ไปที่โจโกะด่านยากสุดกันเลยนะครับสุดขีด2นะฮะโอเคจัดไปเลยนะฮะก็เป็นทีมนี้เลยนะครับโจโกะเนี่ยแพ้สีเขียวด้วยพอดีเลยนะครับก็จะเป็นว่าโกโจเนี่ยก็จะเหมาะกับ fight นี้สุดๆนะครับทีมประมาณนี้เลยนะฮะเรื่องของ memory เนี่ยอาจารย์ใหญ่เนี่ยผมใส่เป็น memory เร่งเกต ulti นะครับทุกคนก็แน่นอนใส่ตลอดอันนี้น้ำหนึ่งใจเดียวดีมากๆนะครับส่วนยูกิไคโตเป็น buff damage เพื่อน 30% นะครับอินุมากิเนี่ยจะเป็นอัน heal เลือดแล้วก็พอถึง4 turn เนี่ยจะมีให้ damage เพื่อนอีก 25% ด้วยนะครับแล้วก็โกโจเนี่ยก็จะใส่เป็นเหนือกฎเกณฑ์นั่นเองนะครับทุกคนปลดอยู่ที่ขั้น3นะครับทุกคนก็จะ damage อยู่ที่ 85% แล้วก็มีเติมเกจ ulti ด้วยนะฮะโอเคส่วนสำรองเนี่ยคงไม่ได้โผล่มาหรอกนะครับทุกคนไปลุยกันเลยครับไปโอเคโดยเริ่มมานะครับก็ตัวอื่นก็ทำหน้าที่ของมันเองนะครับส่วนอินุมากิก็ stun ไปนะฮะ โกโจเนี่ยจะมี option ให้เราเลือกอยู่นะครับทุกคนว่าเราจะตีเลยก็ได้หรือเราจะ buff ก่อนนะครับคือ buff เนี่ยมันอยู่ได้แค่2 turn เท่านั้นนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ยมันแปลว่า turn ต่อไปเราตีก็หมดแล้วนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ย buff เนี่ยมันอยู่สั้นไปนิดนึงนะครับเราอาจจะสามารถเล่นโดยการที่เรา buff ก่อนแล้วรอบหน้าค่อยตีก็ได้นะครับสลับสลับไปอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะตีตลอดก็ได้ถ้าเราไม่สนเรื่อง buff หรือ debuff นะฮะ ซึ่งในกรณีที่ผมคิดว่าถ้าเราเอาโกโจมาตัวเดียวเนี่ยนะครับการที่เรา buff turn เว้น turn เนี่ยไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่าในกรณีที่ คือ debuff เนี่ยมันช่วยทีมได้ด้วยนะครับทุกคนเพราะอย่างที่เราเห็นว่า debuff เนี่ยมันจะมีการติดเรื่องของทำให้ศัตรูเนี่ยโดนตีแรงขึ้นด้วยนะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้เอาตัวที่เป็นตัว damage สำรองมาเนี่ยหรือมี damage ตัวที่2ของเราเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้เลยนอกจากโกโจนะครับการที่เอามาตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถตีธรรมดาไปก่อนเลยก็ได้นะครับเพื่อพยายามทำให้เกจโล่ของโจโกะเนี่ยมันแตกเร็วที่สุดนะครับโอเคก็ใช้ skill 3ไปเลยครับ
授業を始めよう。
นี่นะฮะจะเห็นว่าเกจเบรกไปเพียบเลยนะครับทุกคนลดไปฮวบเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้ ulti ก็จะสบายใจขึ้นเยอะนะครับทุกคนว่ามันจะเบรกแน่นอนนะฮะ โอเคสั่งสอนต่อไปนะครับแล้วก็นี่ก็ยาขยับนะฮะ แล้วนี่ก็ turn นี้ยังเหลืออีก turn หนึ่งนะครับกว่าที่เราจะได้ ulti ดังนั้นเราก็ตีธรรมดาไปก่อนก็ได้นะครับ
授業を始めよう。
นี่นะฮะเกจของโจโกะเนี่ยไปครึ่งหลอดแล้วนะฮะก็ถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์กับการสู้บอสมากๆนะครับและรอบนี้นะครับโกโจเราก็จะใช้ buff แล้วนะฮะเพราะรอบหน้าเราจะ ulti แล้วสำคัญตรง buff เนี่ยต้องอยู่พร้อมกับ ulti เสมอนะครับทุกคนเพื่อดึง damage ออกมาให้เยอะที่สุดเลยโอเค นี่นะฮะเราก็ได้เกจ ulti พร้อมแล้วนะครับ turn ต่อไปก็จะเป็น turn ปิดฉากแล้วนะครับอยู่ turn ที่5แล้วด้วยนะฮะโกโจก็จะมี buff ครบถ้วนนะครับสมบูรณ์แบบมากนะฮะในจุดนี้ก็แล้วเราก็เปิด memory ไปเลยนะครับ 85% บวกกับ ulti 1,777% นะครับหวังว่าจะคีขอ damage หนักๆจัดไป
授業を始めよう。
呪錬素術。
挙式。
2,500,000 เข้าไปโอเค โคตรของโคตรของความเท่เลยเนาะทุกคนเนาะโอ้โหร่างนี้คือแบบ พี่เขาเท่จริงๆนะครับทุกคนก็นะฮะอย่างที่เห็นว่า <laughs> damage มันเวอร์มากๆนะครับทุกคนนี่คือยังไม่เต็มทุกอย่างเลยนะฮะเวลก็ยังไม่เต็มนะครับเกรดก็ยังอัพไม่เต็มที่ด้วยนะฮะ คืออย่างที่เห็นเลยนะครับว่า damage ของตัวละครนี้นะฮะคือตัวปราบโจโกะเลยแหละนะครับยิ่งบอสเป็นตัวที่แพ้สีเขียวนี่คือเราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าโกโจตัวนี้คือเจ้าพ่อแห่งการทำลายล้างจริงๆนะครับทุกคนโหดมากๆ ulti นี่คือจบจริงๆนะฮะต่อให้ไปเลยก็ตามนะฮะหลังจาก ulti เนี่ยแต่ก็คือใครรอดก็เวอร์แล้วนะครับในจุดนี้นะฮะโอเค ในส่วนต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของการสู้เป็น wave บ้างนะครับทุกคนเพราะว่าแน่นอนว่าโกโจเนี่ยนะครับเราไม่ได้จะเอาไป 1-1 กับบอสอย่างเดียวอยู่แล้วนะครับทุกคนคือมันก็ต้องมีเรื่องของการที่เราเอาไปสู้กับศัตรูเป็น wave ด้วยนะครับและถ้าเล่นกับศัตรูเป็น wave จะใช้ทีมยังไงดีไปดูกันโอเคโดยทีมที่ผมจะมาใช้นะครับก็จริงๆเนี่ยผมเลือกเป็นเกโทนะครับทุกคนแต่ว่าจริงๆเราจะใช้เป็นยูตาหรือตัว damage ตัวไหนก็ได้นะครับตัว damage สำรองผมให้เป็นเกโทนะครับซึ่งผมคิดว่าเกโทเนี่ยทำหน้าที่ในจุดนี้ได้ดีมากๆด้วยนะครับทุกคนง่ายๆนะครับเราก็ buff ไปเหมือนเดิมนะฮะส่วนเกโทเนี่ย turn แรกเนี่ยยัง mana ไม่พอใช้ก็ตีธรรมดาไปก่อนนะครับ buff mana ไปรอบหน้าเนี่ยเราจะมีเพื่อนช่วยตีแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยใช้ skill 2คุ้มมากๆนะครับทุกคนผมก็ถ้าเกิดมีเพื่อนช่วยตีเนี่ยผมแทบจะใช้ skill 2สลับ skill 1-3 เลยนะครับมาดูกันนะครับ set up ไปก่อนนะฮะ turn แรก
その程度？
เกโทคือโดนหนักมากนะครับจุดนี้โอเค และรอบนี้นะฮะเกโทแน่นอนว่าเราก็จะใช้ skill นี้เลยนะครับทุกคนทำให้ damage สายเวทมันแรงขึ้นนะฮะ โอเค แล้วโกโจก็ใช้ skill 3นะครับเนื่องจากว่าเกโท buff damage สายเวทให้นะฮะโอเคจัดไปเลย มาดู damage กันนะฮะว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ
まずはお前。
ใช้ได้อยู่นะครับไม่แย่เลยนะฮะแต่ว่าเมื่อกี้ไม่ชี้ป่ะดูไม่ทันตัวเลขขึ้นเร็วมากนะฮะ โอเคเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
手加減はしてあげるよ。
จริงๆรอบนี้เราจะ buff ก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าไม่น่าทันแล้วโอเคงั้นเราก็ตีธรรมดาไปด้วยนะครับอาศัยการ buff จากเกโทเอานะฮะจุดนี้
少し痛いか。
โอ้โหไม่เบรกทุกคนนิดเดียว
相手の動き。
โอเครอบนี้ก็น่าจะจัดการโทโดได้นะครับทุกคนมา
では教育の時間だ。
โอเคเบรกไปเรียบร้อยนะฮะ
少し痛いか。
เรียบร้อยไปนะฮะก็ damage 200,000 ได้มั้งเมื่อกี้นะครับประมาณนั้นนะฮะเกือบ 200,000 ก็โอเคเข้า wave ที่2เนี่ยโกโจเหลือ3 turn แล้วนะครับทุกคนดังนั้นเนี่ย turn นี้เราถึงต้องพึ่งเรื่องของตัว damage สำรองนะครับตัว damage เสริมของเราเนี่ยสำคัญมากๆในจุดนี้นะครับโอเคเดี๋ยว turn หน้าเนี่ยนะฮะผมจะให้เกโทใช้ ulti แล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยว turn เนี้ยผมจะ buff ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวให้โกโจ buff ก่อนนะครับทุกคนแล้วเราค่อยพร้อมแล้วเราค่อยนี่เดี๋ยวนะขอ buff เอ้ยไม่เป็นไรเก็บไว้ดีกว่านะฮะแล้วให้โกโจ buff เพื่อนสักคนหนึ่งก่อนนะครับทุกคนแล้วเราจะได้ให้เกโท ulti ไปเลยนะครับรอบหลังจากนี้buff ใส่ debuff ใส่ตัวนี้แล้วกันโอเคจัดไป wave นี้ให้เร็วที่สุดนะครับทุกคนเพราะว่ายังไงเนี่ยเราต้องเก็บ ulti ของโกโจไว้ปิด wave สุดท้ายนะครับทุกคนโอเคอันนี้ก็ใช้ buff ให้ไปเลยนะฮะ ส่วนโกโจก็ตีไปนะครับ เหลือใครก็ตีคนนั้นแหละโอเค
授業を始めよう。
ก็เกะโทก็จะตีเบาๆหน่อยนะครับทุกคนเพราะศัตรูไม่แพ้ธาตุสีฟ้าด้วยนะฮะ แต่ก็ตายอยู่ดีนะครับทุกคนก็ <laughs> อย่างที่เห็นนะฮะทุกคนก็เกะโทก็ damage ไม่เบาเลยนะครับ เรียบร้อยไปกับ wave ที่2นะฮะก็จะถึง wave สุดท้ายนะครับที่โกโจเราจะทำหน้าที่ปิด job แล้วนะครับจุดนี้ก็แน่นอนว่าเดี๋ยวเราใช้คู่กับจานใหญ่ไปเลยนะครับทุกคนอาจจะไม่ได้ debuff นะฮะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะฮะไม่ต้องซีเรียส ยังไงก็ดีกว่าโกโจไปซะก่อนนั่นเองนะครับทุกคนโอเครอบนี้เนี่ยโกโจผมจะยังมี buff อยู่ด้วยนะครับของยูกิไคโตะเนี่ยแล้วก็ buff จานใหญ่ก็เพียบเลยนะฮะใน buff ของยูกิไคโตะก็ 108% เต็มๆนะครับทุกคนก็แน่นอนว่าคงไม่มีใครรอดอยู่ดีแหละนะครับทุกคนโอเคจัดไปเลยดีกว่าฮะครับโอเคมาดูกันนะฮะ
行くぞ、総力戦だ。これで払い切る。
จัดไปเลยขอหนักๆมูราสกิ เรียบร้อยไปนะฮะก็ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับทุกคนสำหรับการเล่นแบบเป็น wave เนี่ยผมว่าแนะนำยังไงก็ควรพกตัว damage ที่2มานะครับทุกคนสำคัญมากๆนะฮะไม่งั้นเนี่ยโกโจไม่มีคนช่วยทำ damage นะครับทุกคนเอา sup มา3ตัวเนี่ยนะฮะเรา <laughs> skill 1 skill 3เนี่ยไม่ได้แรงพอที่จะแบบจบมอนได้เร็วขนาดนั้นฮะแต่ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ยากด้วยแหละนะครับทุกคนอันนี้ก็คือด่านยากสุดของโรงเรียนเกียวโตแหละนะครับทุกคนก็ทำได้ขนาดนี้ผ่านได้เนี่ยก็เก่งแล้วนะครับนี่ไม่ได้เป็นตัวที่แพ้ธาตุด้วยนะครับทุกคนยิ่งเกะโทเราที่เป็นตัว damage ที่2เนี่ยนะครับแพ้ธาตุด้วยนะฮะยังทำได้ดีขนาดนี้เลยนะครับโอเคก็นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ2ทีมที่โกโจเล่นได้นะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกไปว่าในรูปแบบที่2เนี่ยเราสามารถเลือกเป็นตัว damage สำรองแบบไหนก็ได้ที่เรามีนะฮะจะเล่นเป็นยูตะก็ได้นะครับยูตะก็เป็น option หนึ่งที่ยังไงก็ดีผมคิดว่าหลายๆคนก็คงมีอยู่แล้วนะครับแน่นอนว่าโกโจซาโตรุร่างห้วงสุญญตาสีม่วงเนี่ยนะครับทุกคนก็เป็นตัวที่แข็งแกร่งมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับทุกคนแต่ก็ติดมาด้วยกับข้อเสียใหญ่ๆนะครับทุกคนเรื่องที่ว่า ulti แล้วไปเลยกับจำนวนจำกัด turn เนี่ยนะครับทุกคนก็ถามว่าจำเป็นไหมนะครับที่เราจะต้องเปิดนะครับความคุ้มค่าในการเปิดตัวละครนี้นะฮะก็ต้องพิจารณาในจุดนี้ด้วยนะครับทุกคนว่าโกโจซาโตรุตัวนี้นะครับมีเรื่องของปัญหาใหญ่ๆเนี่ยนะครับที่มาแทนโกโจตัวเก่าด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของ turn จำกัดด้วยนะครับทุกคน ulti แล้วไปเลยด้วยอันนี้คือข้อเสียนะครับข้อดีเนี่ยแน่นอนเราเห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ damage เวอร์มากนะครับทุกคน debuff ก็ดีนะฮะทุกคน ก็ยังไงก็เป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆนะครับสีดีมากๆด้วยนะฮะความคุ้มค่าในการสุ่มเนี่ยไม่ได้เยอะมากอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่จะลงตู้ถาวรแล้วไม่พอยังจะมี rerun ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ rerun อีกเพราะมันไม่ใช่ตัว limited นะครับทุกคนไม่เหมือนกับยูตาหรือเกะโทก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็คงต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่ดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ